สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ สุขสันต์วันแม่แห่งชาตินะครับวันนี้วันแม่แห่งชาติ นะครับวันที่สิบสองสิงหาคมเนาะ นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนี่ครับมาปลูกนะครับต้นไม้ในวันแม่กันนะครับ ตามจริงเนาะต้นไม้จะปลูกวันไหนก็ได้ นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมก็นือเนาะได้ฤกษ์ได้ยามเรามาปลูกต้นไม้ดีกว่า นะครับนี่อันนี้ก็เป็นต้นนะครับมะม่วงหิมพานต์นะครับที่ผมได้เพาะเองนะ นะครับนี่ผมเอามาจากบ้านประมาณสิบต้นได้นะสิบต้นนะครับประมาณสิบต้นแหละ นะครับผมเพาะเอง นะครับวันนี้วันแม่แห่งชาติ นะครับจะมาปลูกป่าปลูกต้นไม้ นะครับเพื่อธรรมชาตินะครับและสิ่งแวดล้อมที่ดีของเรา นะครับอย่างที่ว่าเนาะจะปลูกอะปลูกวันไหนก็ได้หมดแหละ นะครับแต่ว่าผมอยากปลูกวันนี้อะนะครับ จะมีใครเป็นไรไหมไม่หรอกครับ จะปลูกวันไหนก็ได้เนาะ นะครับแล้วแต่แต่ว่าวันนี้วันดีเนาะครับมาปลูกวันนี้ดีกว่า นี่ครับต้นมะม่วงหิมพานต์ นะครับที่ผมได้เพาะเอง นะครับ มีอยู่สิบต้นนี่ นี่ครับ ถึงต้นอาจจะไม่สวยมากก็ไม่เป็นไรนะ นะครับเราปลูกไปก็ค่อยดูแลเขา นะครับปลูกป่า ต้นนี้นะครับ ไม่ต้องดูแลอะไรมากไม่รดน้ำก็รอดนะครับต้นมะม่วงหิมพานต์เนี่ย นะครับนี่เดี๋ยวผม นะครับจะพาเพื่อนๆไปปลูกนะครับด้วยกันเลย นะครับนี่ นะครับ อืม นะครับเดี๋ยวผมค่อยมาเอาไปนะครับไปหาที่ปลูกก่อน นะครับนี่ถือครุไปอย่างนี้แหละครับ ผมปลูกหนึ่งต้นก่อนแล้วก็ค่อยไปเดินหาที่นะครับเพราะว่า น่าจะต้องไปหาที่ปลูกในป่านะแต่ผมได้ที่แล้วหนึ่งต้นนะครับก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกก่อน นะครับนี่เรามานะครับปลูกต้นไม้ นะครับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นะครับเพื่อโลกเพื่อ บรรยากาศ นะครับของเรา นะครับจะได้มีออกซิเจนนะครับให้เราใช้ นะครับในการดำรงชีวิตในการหายใจต่อไป นะครับเพราะว่าต้นไม้ทุกวันนี้ก็โดน ทำลายไปมาก นะครับ ถ้าหากเรามัวแต่ทำลงทำลาย นะครับไม่มีการฟื้นฟูไม่มีการปลูกเพิ่ม นะครับสักวันหนึ่งต้นไม้อาจจะหมดจากโลกก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมครับ นะครับปลูกวันละต้นสองต้นยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย นะครับหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน ปลูกวันละต้น นะครับหนึ่งปีหนึ่งก็ได้สามร้อยหกสิบห้าต้นแล้ว นะครับใช่ไหมนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับ นะครับมุมมองความคิดของคนนะครับอย่างที่ว่า นะครับเรามาปลูกด้วยกันเลยครับนี่ตรงนี้ที่ที่ผมจะปลูกนะครับครับเรามาปลูกด้วยกันครับนี่ นะครับขุดหลุม นะครับปลูกต้นไม้ก็ปลูกแบบปกติแหละเนาะทุกคนก็ นะครับทราบกันเนาะนี่ครับ ขุดดินนะครับ นะครับทำไปนะครับวันละนิดวันละหน่อย นะครับดีกว่าวันวันหนึ่งเราไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับวันนี้ก็มาปลูกต้นไม้นะเพราะว่าช่วงเช้าผมก็ ตัดหญ้าทั้งวันเลยวันนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อย นะครับเหนื่อยแต่ก็ต้องสู้ก็ต้องทน นะครับเพราะเรา มันไม่ใช่คนร่ำคนรวยที่จะนะครับสุขสบาย นะครับแต่ถามว่าคนร่ำรวยเขาได้สุขสบายไหมก็ไม่ครับคนร่ำรวย นะครับก่อนที่เขาจะสุขสบายเขาลำบากมาเยอะเหมือนกัน นะครับ ไม่มีใครในโลกนี้ไม่ลำบากหรอก นะครับต้องลำบากทุกคนแหละนะครับก่อนที่จะสบาย นะครับเราสู้ลำบากตอนนี้ นะครับแล้วสบายในวันหน้า นะครับดีกว่าลำบาก นะครับในตอนที่อายุเยอะ นะครับ มันไม่ได้หรอกเราสู้ลำบากตอนที่อายุเราน้อยๆดีกว่านะครับแล้วพอเราอายุเยอะเราก็จะได้ นะครับสบายเนาะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองความคิดของบุคคล นะครับนี่ นะครับเราก็เอาลงดินเลยครับ ต้นนี้ปลูกง่ายนะครับรอดหมดแหละ ปลูกแบบบ้านๆอย่างนี้เลยครับ ดินก็แข็งครับฝนไม่ยอมตกเลยเนี่ย ฝนอะไรทำเหมือนจะตกก็ไม่เห็นตก อย่างว่าเนาะเราก็ไปบังคับ ฝนฟ้าไม่ได้นะครับมันเป็น ตามธรรมชาติของเขา เราก็ต้อง อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ให้ได้ นะครับนี่เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องรดน้ำไงครับนี่ ผมเอาน้ำมานะครับ ครับปลูกต้นไม้ในวันแม่ นะครับทำความดีเพื่อประเทศชาติ นะครับเราทำอะไรได้เราก็ทำนะครับ เหมือนผมผมก็ไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรผมก็ เออนี่ทำเพื่อสิ่งแวดล้อม นะครับเพื่อเราจะได้มีสิ่งแวดล้อมที่ดี นะครับผม นี่ครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมนะครับจะไปปลูกต่อนะครับนี่ นะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับและ ทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ นี่ครับผมวันนี้อาจจะนะครับไม่มีอะไรมากนะครับอาจจะ ชอบหรือไม่ชอบก็ นะครับขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆ นะครับและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ